คะขอให้ทีมจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีส่งสัญญาณให้คณะกรรมการทราบด้วยนะคะ
นั่นธงเราไหมอ่ะใช่ธงเราเลย
ค่ะต่อไปนะคะขอเชิญรับชมการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์นะคะจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีค่ะ
เต็มใจเต็มยัง เอ็ดดี อยู่ใกล้
เฮีย สวัสดีสวัสดี
สวัสดีด้วยความรักสวัสดีท่านพี่น้องที่เจอกันนานนักสบายดีหรอสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกท่านที่เฝ้ารอวพบสุราษฎร์ขอสวัสดีสวัสดี สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบัน
ไม้พยาบาล
3 4
อันความมีใครบังคับก็หาไม่ หลังมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้า สุราลัยสู่แดนดิน ขอความดี องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้าประทานให้ใจทวิน ใจคุณค่ากรุณา ใจอาจิน ดังวารินจากฟ้าสู่สากล อันพวกเราเรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอันคุณสมทุกคน เมตตากรุณาช่วยทวงชุน ผู้เจ็บให้ได้พ้ ทุกทรมานแม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงติดขีด แต่ยึดหลักดวงประทีปคือสงสารยอมเหนื่อยยากจากทำใจทำราน อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย
เด็กภาพพร้อม 3 4
1 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 4 5 6 7 8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5 6 7 เชียร์
3 4
หากฉันมีความรัก ตะวันสวรรค์ของเราให้ไกลแสนไกล จะไม่มีผู้ใด มีแต่เราระบายความฝันในใจ หากฉันมีความรัก ตะวันให้รักเราเป็นนิรันดร์ไม่มีวันร้างไกล คิดอย่างไร หากเธอนั้นมีรัก หากฉันมีคนรัก เราจะวาดฝันร่วมสร้างวิมานด้วยกัน จะร้องเพลงเต้นรำ ในตะวันที่เราเสกสรรดังใจ หากฉันมีคนรัก เราจะเคียงข้างกันจนนิรันดร์ไม่มีวันร้างไกล คงอิ่มใจ หากฉันมีรัก
เฮีย วบสุราษฎร์
มีแรงนะแต่เป็นฟีลลิ่งเอ้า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 
วบสุราษฎร์
เธอก็ดีเธอก็ดีเรียนก็ดีเรียนเรียนก็ดีน่ารักก็จริงจริงจริงก็จริง
วบสุราษฎร์จ๋า
1 2 3 4เซ็กซี่ไหมล่ะ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชนีสุราษฎร์ธานีขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์เราสู้เราสู้
ไปได้อยู่ข้างหน้าเลย มีคนไม่รู้ใช่ไหม โอเค
พยายามโชว์พยายาม
ว่าเก็บเร็ว
ลูกหลานเลนโลนภายหน้า ให้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทยไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย อนาคตจะต้องมีประเทศไทยไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย 1 2 3 4 5 6 7 8บ้านของเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราจะอยู่ เราสู้ไม่ถอยสักก้าวเดียว
ตัวนะเนี่ย เออ
ใต้ร่มพระบารมี พระบารมีของพระองค์เจ้าแผ่นดิน เราประสบนิกรทั่วทุกถิ่นกินดีอยู่ดี มีรถรางและมีรถไฟ ไปใกล้ไกลทุกที่ คิดถึงใครไม่ต้องรอรีไปรษณีย์ตู้แดงช่วยฝากหนังสือ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตามน้ำใจตั้งนานก็ไม่ได้เจอกันเลยตั้งนานไม่เจอกันเลยสักวันก็ไม่ได้ฝากอะไรสักทีอาจจะมีความรักแต่เราจะยังมีเธอได้ยังเธอมาเจอกันได้มาบอกอะไรกันแน่ 1 2 3 4 5 6 7 8อยู่ข้างใจอยู่ตรงนี้ไม่ไปที่ไหนบอกเอาไว้นะคนดี
เนี่ย ยั่ว สามสี่
ฉันคนไทยไทยไทยฉันภูมิใจใจใจฉันคนไทยแม้จะไม่เกิดในแหลมทอง ชั่วหรือดีมีจนฉันจะทนฉันลองฉันปรองดองกับพี่น้องไทย แม้ว่าเมล็ดพันธุ์นี้นั้นจะมาจากไหนไหนแต่ว่ากิ่งก้านใบเติบโตใหญ่ในแผ่นดินนี้ และจะยังรากลึกให้ลึกลงอีกแม้สักกี่ปี เพื่อเป็นพืชผลที่ดี เพื่อจะได้เป็นคนดีของไทย ฉันเป็นมาอย่างไงไม่สำคัญใดใดไม่สำคัญแม้ว่าฉันเกิดจากชาติใด ขอแค่เพียงวันหนึ่งฉันได้ในเมืองไทยฉัน
5 6 7 8
ฉันคือคนไทย
เรียก
มีสาม
3 4
น้องสาวกันนะ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
ภูมิใจในความเป็นไทย เอกลักษณ์ไทย พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานี ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์ในทีมของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งได้ใช้เวลาไปทั้งหมด 13 นาที 36 วินาทีค่ะ ไม่เกินกับสำหรับเกณฑ์การตัดสินนะคะ ค่ะต่อไปนะคะขอให้ทีมกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ ได้เตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ ซึ่งหากทีมกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์นะคะ พร้อมแล้วนะคะ ก็ให้สัญญาณได้เลยค่ะ
เนี่ยตรงนี้ก็มองเห็นนะเนี่ย อยู่ตรงนี้ไหมจอ
ตรงนี้แหละ จะไปไหนหรอ
ให้กันร่มไหม